ตอนนี้ฮะก็มาแต่เฮือนทุกคนเอ้ยมาฮอหน้ากับโบเห็นนะรถจักรถจักเฮียเลี้ยงมาเข้มตะฟังพี่หนูหนูเขาเหยียบตะฟังพี่ได้เดี๋ยวเราจะลงไปถามพูนหน้าใกล้กันนี่แหละทุกคนเรื่องรถจักรนะเนีเพราะว่าเราอยู่ใกล้เราอยู่ใกล้เฮาแล้วก็เราเห็นพวกกบพูินี่เมนูว่ารถคันไดนทำเมนูสัตว์รุคันนี้ว่าอ้พโปประเกนเด้ว่ารถโคราวนั่นแหละนั่นแหละ ตัวน uh, ั้นเลยไ่จ oh oh. ื้อคนดอ้นตัวข่ำเลยเนาะโอ้ยอาผาดไปนี eng, an anyway, ่ก็โหฝนบ่ได uh, ้ขึ้นปลาดดเลยฮาวเนาะคึ้งค้างแล้วเอายังฮาวบ่ได้นอนซานทีคืนเนาะฮาวโง่นั้นก็ฮาวเนื้งๆนักมันโอ้ยมันบ่มีเหงอมีแห้งเลยพี่น้องเลยเออนอนอย่ามันบ่มีแห้งกะฮาวยังฮาวอยู่ก็บใครเนี่ยฮาวแต่ใจเนี่ย อย่ามันบืนบืนไานมันเลยบืนเอาจุดเบิดเมื่อคุณเนาะเอาจุดเบดเมื่อคุณเป็นอะไรเมื่อคืนนี้เฮาก็นอนอยู่เพื่อนเพราะว่าช่วงนิ้พเทาประสบายนะอาการก็นักอยู่แล้วก็เฮาบ่ได้อกมานอนหน้าประมาณสามคืนนี่แหละลดออกมาเมื่อนี้รถหายนะเมื่อคืนนี้เฮาบ่ไดเออกมาเลยเมื่อคืนนี้เฮาก็นอนอยู่เพื่อนเลยปกติตอนเช้าตอนแรกเฮาจะเอามาเกลือหมาเกลือเป็ดเกลือไก่แต่ว่าเมื่อนี้เมื่อวานนี้เฮาบ่ได้อกมาตอนแรก ออกมาตอนเศร้าลดบ่เห็นทุกคนโบรัวอ่าโบรัวคนเฮาเอาไปหรือว่าคนหลักเอาไปนะแต่ว่าคิดในใจอยู่ตอนนี้ก็คือว่าเปอร์เซ็นต์คนที่จะเอาไปนี่มันก็มีร้ายนะเพราะว่าเครื่องเฮาเครื่องเฮาพลาดว้เนี่ยเบารถนี่เขาทิมลงในนี้หมดเลยหาบ่เห็นเลยแต่ว่าน้ำห้อยนี่เดี๋ยว นำห้อยกับห้อยมันอยากจ้างแล้วทุกคนเพราะว่าห้อยแต่มืองว่านนี่แล้วมันมีขี้กระเดืองออกมาใต้ล้ายนะระวังปากทางนี่อันนี้ห้อยรถเข้ามาเมือ่อเ้านี้แต่ว่ารถที่เขาเอาไปนะเขาขี่เลี่ยงมาทางนี้เลี่ยงมาแคมตะฟังพี่หยูหนูเขาเหยียบตะฟังพี่ได้ลึบห้อยนะประมาณนั้นนะ เฮามาเฮากับโเห็นหอยรถก็บไริสงสัย okay. ยังเลยหอยรถมันมาออกอยู่นี้่ยูเลี้ยงปลานะพอกลาเส้นที่จะได้ขึ้นนี่กันยากแหละทุกคนแต่ว่าโบเห็นหอยรถเขาเลยรถกระทำว่าไม่บอกกระโหม่นะรถบบมีกระแจรถนะแล้วก็อันห้าต่อสายไฟเอาเป็นรถพระเถานะ เพิ่นอา,าใ้ใไซแต่ว่าตอนนี้หมดใจแล้วล่ะถ้าเบิงบ่งแบาเฮาสีต่าได้หรือบอ่นะพวเทากันยังอาการกันยังบ่ดีขึ้นปันไดแต่ก็ไข้หนักไข้กว่าตอนนั้นแรกๆนะอ่าตอนนี้เพิ่นก็มม้นตากินน้าแน่แล้วกินน้ากินข้าวเล็กๆน้อยๆน,นะส่วนอาการกะโอย้ยเดี๋ยวเฮาจะมือเฮือนก่อนนะ ตอนนี้เขาตะนวนออกมาเอามาค้นเอาเครื่องที่มันยังยังเหลืออยู่นะของที่แบบอันใหญ่ๆเนี่ยสำคัญเนนะี่ยฮะและเอารถใหญ่ออกมารถเขาตะนวนนาและวอันนี้ก็พอยข้าไปอีกพอยเข้าไปอีกไปเลยไปเลยาปาปา มากครับแปลกๆอยู่เบาๆนี่มันคือลงๆลเงคร,รื่องหัดไว้ในเบาะรถหัดทิ่มอ้อยน้อยลง้นเอาเงด้ยใเมืองนี่เอาขาดอาไทยเครื่องของกาเมือบางส่วนทุกคนเลยเมื่อกี้นี้เหากัถามคนเทียงหน้าใกล้ๆนี่เขาจ้าว่า เห็นช่วงคำคำนะมีรถอ่าขั้นหนึ่งออกมาสองคนแล้วก็ข้ามเมื่อนะคนละคันนะแล้วก็รถเฮาน้ำมันมันเบิดเฮาจอดไว้แล้วก็เขาเอาอะเด้ยินิดเดียเสียงติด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 ดับดับอันนั้นรถมันน้ำมันมันเบิดเนาะเดี๋ยวเราจะเมื่อหาถามข่าวเบิ่งน้าทางหมดละเพื่อมีไผรพบเห็นนะตอนนี้เฮาก็เข้ามาอยู่เพื่อนแหละทุกคน ต่มาปรึกษาหารือกับผู้ได้กะบม่มีความหวังแล้วล่ะรถกับบได้นะเครื่องของกับตัวได้สาคัญเฮากับเก็บเข้ามาเฮือนเนี่แหละเดืันนี้เฮาจะพากันออกไปปั่นเอาเขาทีเฮาเกี่ยวแต่แต่ก่อนๆนี่แหละจะบิดว่าให้พอเทาดีแล้วก็จังคอยไปปั่นแต่บันนี้มันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็มันจาเป็นนะจังได้ก็ต้องไปปั่นเพราะว่ามือมือแรกี่กับุญในบ้านนี่มีบุญ ย่ำบุญนี่ก็เครื่องมักเสียแล้วก็รถกับมักเสียหลายเดี๋ยวเราจะออกไปปั่นเอาเขาคันบวเอาว่าเดี๋ยวเขาชีไปเยียบเอานะหรือว่าเขาชีไปคนเอาเขาตัวที่ยันเขากล้องไว้ฮะอยู่ในกลองมันกัเป็นตะคิดนะเพราะว่าเรื่องมันมันมักเกิดขึ้นในย่ำช่วงบุญย่ำงานแล้วก็ย่ำคนเจ็บคนโซ่นะก็ชิไปปั่นเข่าในการมีตันวดนะเพราะว่านี่แหละใช้รถ ลุงลุงของเพิินอีกเธอหนึ่งเอาแบบวยๆเน่แหละกาจะเป็นการแบกเข่าขึ้นมา,าปั่นอยู่เทิงพี่อีกเธอหนึ่งจะบิดเท่าก็ะคิดว่า,อาพอเท่าเศร้าแล้วก็จะได้เอารถลงไปปั่นอยู่ในหันเลยแต่บนันนีเท่ากระทันหันเล็งรัดออกไปหาปั่นเขานะเดี๋ยวไปชาเมืองจักข้าวก่อนยุนะ้าบางเทือกับชีวะถาม คนนำแข้มทางเลยว่าเห็นรถผ่านมาู่บอมือวานนี้แต่ว่าช่วงแรงเฮากับไร้ออกนะมันกับช่วงแรงแรงนั่แหละออกไปตอนเศร้าก็เห็นแล้วหอยรลออกแต่น่แต่ก็เดี๋ยวถามเมึงก่อนถ้ามีคนให้ถามก็จะถามเมึงนะปรึกษาหาลือ กันใหม่ก็เลยว่าสีโบเกี่ยวสีโบค้นนะก็เลยสีเกี่ยวเอากำลังหาบอลอันนั้นโย่คุณกองเข่าเขาก็อยู่ลุ่มพุ่นแหละโบว่าสีเข่ามานีหรือบ่อขันเข่ามานีก็จะได้เกี่ยวเข่าเปิดทางเออเขาเกี่ยวเลยได้ฮะเออได้เลยทางนั้นแห้งขั้นขั้นต่ำขั้นตำ่นตำเหมือนเด้ทาง นั่นแหละขามาขามาทางนั่งทางนั้นเลง่ายกว่าทางลุมก็เจ้าเกี่ยวขาแล้วพูว่าเขาค้นลวบ่ค้นกันงายเอาเน่เลยคันทางนั้นก็สบายแล้วทางลุมก็เจ้าเกี่ยวเลยอยากตัทางลุมนี่ก็ไ่ได้นะดินมันอ่อนพด ที่แรกว่าจะเอารถเข้ามาทางลุมพุนแต่ว่าดินมันอ่อนพดกันเลยละเกี่ยวเอาทางทึงนั่นแหละมันจะง่ายกว่าต่้มานำพาาชิมมะฮือเข้าให้เขา,ขาลายเติบได้พุดเทียงพุทางยังไงก็เอาทางทึงน่นแหละลงม,มา ตอนนี้เขาเกี่ยวเขาน้าเขาได้โบนน้าเขานะแต่ว่าเขาจะเอารถเขามาเชิงนี้นะจําเป็นต้องได้เกี่ยวเข่าออกอีกอย่างเรากกำลังตัดเข่าเราอยู่ก็เลยให้เราตัดเลยนี่เขาเอารถเข้ามานี่แล้วก็มั่งหัวนี่กองเขาย่ลุม chóng chong không chong chưa chị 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 เชือบ่ได้ไงแล้วบกบมัน้าเลยเลยมันเ,เข้าทั้งก้างทั้งเลือนนี่นแหละเอาประสานลงมาคอยอออเห็นเล,เลยหลายเท่อั <c oughs> นี่มันจะฆ่าเราจคิดกัน <c oughs> <c oughs> ทีหน้าคหางมันจะจัเซอเอจีนไยใ่ไยรือแต่หางมันนะคื้รถอันนี้ล่อไเบ้าันจักหน่งอาะให่ตีนเลไทข้างหลังนะตินหนาเลยไมาใส่เลีนไปยเลยเลยปเลยไปเลยไปเลนไปไเลยปยไเาปเลเลยจปเลยไยเลไปลนไเเร าเราอยู่ใกล้เราอยู่ใกล้เฮาแล้วก็เราเห็นอ่วันแล้วก็โจรมาบริเวณป,ปมมอมแถวนี้นะเนี่ยเส้นทางกันประมาณนี้แหละหน้าเพิ่นอยูไข่ทางเลยเดี๋ยวไปถามข่าวบ้างนดูนกันอย่างบงค้างเป็นหน่อยว่า,งงาเป็นหน่อยเนยไรอัน,น,อนมือเส้าเนี่ฮะมือบานเลยนะ เมื่อวานนี่ว่าเมื่อวานเรียงรถอะไรเศร้านี่เลยว่ารถเศร้านี่ว่าเราเมื่อวานนี่นะว่าเศร้านี่เขาถามเจ้าแต่ว่ารถนะเมื่อวานนี้มันบ่เห็นคนมันบ่จืดแล้วขับเนาะพ่ะจืดเนาะส้ำแรงเนาะเออปัญหาโมกมงมือชุบนี่แต่อ่านมาเมนรถคันนั่นแหละรถนัอะไรนะจังว่ารถเมื่อกีก็บุหรี่ินเมนยว่ารถคันไดนทำเม่ยงสารุ่คันไอ้เจ้าว่าอิปโปตะเคียนเด้ว่ารถโคลาวอันแล้วอันแหละ เออตัวมันไปเจอคนนั้ตัวขำเลยเนาะขึ้นมันเหมือนหวมือตาเลยหกโมงนาี่มันชุ่มประมาณนั้นแหละเออบึงหอยรถฟอร์ดมันโอ้ยเพราะว่าอันนี้ไปไปช้ำอันนี้แลนไปแลนไปแลลนเอามาบ่แลนไปพุ่นก็แลเข้าวบ้านแลนออสิบิห์รถเข้าแลนไปทางหน้าเฮาเห็นบ่จากฉีไปทางโนาะไปทางพุ่นเนาะเออหน้าเฮาแล้วไปทางไหนก็แต่ว่าคราวหนึ่งบัดเห็นแลนเข้าวหม่าสองขั้นเห็นไหมขั้นมาๆม่าดับ ไต่ดับเอ้าแต่ว่าูบปิดนมันเนอยเนาะอเคฮะฮากับเบรคเบิองนอกเต๋อเบรงเบรคใช้น้ตพายจหูเนาะพออีหลัดขึ้นมาคำเท่าว่าอื้เออทีอ๋ล้วกบเบรคช็อได้เนาะพาชุจอาุดหันเนาะมวานนี่เฮากับเบรคออกมาชั้งมืวานนะมันมียุงท้ายมีเส้าเนี่ยเห็นบรลุดโยกขมังหลดแต่ว่ามต่คนขี่คมขคืนแต่ว่าออเออคนเขาไปตั้งซ่อมเนาะเขาบอาคนเห็นบอคนไปเออคนดชแจ้ง แต่ว่าเลิกรถจะรถพันลยาแต่ว่ารถพันมามีเขามาสองคนใช่ม่นเนาะสองคนขี่รถลงไปบสะก้อนมีขี่รถเขามาเอาเข้าเลยมาแลยเขามาแล้วมีรถชสองคันเอาตัวาไปยังตัวนี้ยังนั่งชุดยานนะอันเบรดน้ำมันจอดติดต้มกันกันจอดต้มกันนั่นหร่อเปล่ารอรมนกมิดอะไรปทะถาอยู่ชุนอ่อชุนอะไรชุนคขนแมนก่อนหน่อยนึงแมนก่อนเออแมนและใช่ใคยุะสงชัยเนาะคันแมนเราบอกข่าวก็เกิดจีหูยังดอกว่าเออพวงนี้เนาะ มัอนมันจะเอาไปหลักฐานมาบลับด้วยมั้ยเออแล้วเขาไปจือคนกขบไปจักเนาะอันนี้ว่าสันนิษฐานเขาชี้ได้เออละเอียดบุปผาจะเห็นมันนี่จะเป็นยังไงตงคนไปคนออกเออแต่ว่าแมงเนาะอลินน่ะเห็นบลแมงด้วยเออพอทวนได้รกันได้บลับทวนอะไรเยอะกว่าเห็นคนเกิดจำนี่แหละโบเคอดอกว่าคอยลัดเมื่อค้ำพอเป็นนักบ้าว่าเออว่าใช่แล้วคนเดียวนักจะนักไร้เมื่อแล้ว เห็นแม่ยุงวดว่านี่ไม่ชื่อผมบอกพวก่มนไม่ได้อกอว่าอ้จังเลยต่วาดยิดขึ้นว่ายามันนมคำมาปวัตเป็นอะไรอีกกับเมื่อแน่แน่ฮะเมื่อเมื่อมื่อวันนีดเที่ยงแล้วนะบ่ายเลยดิก็คขึ้นว่าโอ้ยเป็นยังเนาะทา้ลงไปตเกเคแกงไผ่ชาไหมบราแกงเนาะคน่นมาเนาะขนมมาทางใหม่สีแกงช่ยุเนาะเอออันนี้เมื่อไหลเมื่อเรื่องเมื่อ รถระเทิตรถรถเ้ยตัวยาขอเขาหนึตัวอืมอ่าจะมาลดจะลพยุงยานะเออไปไปไปเขารถเขาขวางทางเลยไปเออไปไปเลยตูดขึ้นไปเออไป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  เด้ทุกคนอันนี้ข่าวในเล่าบที่ยังเหลืออยู่นะเดี๋ยวคนแม่อะน้ำไหมาก่อนโอ้ยเอาง่าแบบนี่ก่อนโธ่ฝนบดได,ด้ขึ้นปลาโดนเลยฮาวน้อขึ้นคังแล้วเอายังฮาวบัได้นอนชานที่คืนแล้วยเนาโะอันนั้นก็ฮาวเนื้อเนื้อกันนั้นก็มันโอ้ยมันบ่มีเหงือมีแห้งเลยเพี่งงน,ออน้อนนอนอย่ามันบ่มีแห้งก็ฮาวยังฮาวอยู่กับใครเนี่ หาแต่ใจนเ,าาในเนี่ยหามาไม่กวนมาไะไม่พ่อยนะหาแต่ใจแต่ทางกกลมันบวายแหละบวายกัดอย่ามัืนบืนๆไปน้มันเล<อ>ยจุดเมือกปุะนะ <laughs> <laughs> เนาะจุดเมือกปุมันเป็นอะไระเดี๋ยวเข้าขึ้นก้อนทุกคนเลยเข่าสิบสองสอบเดียวเอาใบช่องสอบมือไปสีกินข้าวใหม่เนาะยากอยู่บวข้าวใหม่นะยากแล้ว เอาไว้ซีสมชอบซะฮะสองสีแนต่อตาเนี่ยอีกบ่เต้าไหมเต้าไหมจะปวตัวตมีำนาดเพลงไปจุกเอาฮะจุกสี่แสนอ้ยนายฮะจุกถุงผัวถุงอันนั้นเนาะเช็คแล้วเธอได้ะนะดมีหอนอนห้าสบ่ับคเดี เจ้าสี่ชีฟห้าชีฟหกชีฟนี่แหละผู้กำกับเนาะหกชีันหามา<ๆ>นจะเป็นอะไรใต้กีกับกำกับชีวิตเท่านี้แหละไปมงอเขา, <laughs> านี่นี่มบรนีากะตื่นอันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าทุกคนหลังจากที่เมื่อวานในเวหาปั้นเขามาแล้วก็เอาเข่าขึ้นไว้อยู่เล่านะก็เดี๋ยวมาบอกอาการพร่อเท้าให้ฟังมาเลย ดีขึ้น้ายแล้วยกแขนยกยังใดแล้จากที่ยกแขนยกขาบด้แต่ตอนนี้ใครในแล้วส่วนคนเฝ้าก็ได้นอนในแลล้เมื่อคืนนี่เป็นมือที่สองที่ว่าสลับกันลุกมาเฝ้านะสุบประมาณนี้แหละตอนเช้าๆนะ ตวนวดกะยังผมพาด้วย <c oughs> ได้มาเนีิมาทางไหนาวาซิโอปิชอยพาแนทปิชอยแน่บอกระเถามีาาแหงน่นะยังใจมองไปมองไปปิชอยเปินกาชิปิชอยอันพาแนนะ ไม่ช่วยกันเกี่ยวข่าวหรือกู้ข่าวเนี้เพิ่นไก่ย,ยักแล้วและทั้งนั้นกะแต่ว่าพอเทากะดีขึ้นหลายแล้วก็เลยไปได้นะส่วนห้ายังไปบ่ได้ยังได้อยู่ได้เฝ้าอยู่เดี๋ยวกจะนอนกะออกไปหน้านะฮะเกือไก่เกือหมาเกือเป็ดแต่ว่าตอนนี้หากะดว่วแล้วไัยกะหากะตื่นนะแต่ว่าตอนเช้านี่กะาทายเป็นเพลิดไปเป็น ไทยออกมากัถือว่าไทยกันลดลดน, e, น,น,น่อยถอยลงและพวง่ายกับมีแนว้อนมที่ดีขึ้นร้ายนะบ่มียังเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งปอตัวเยอะยาดี ยดียาดีดีดีเมื่ทุกอย่างเอออันนี้บ่จะเบิ่งเด้อเบิ่งยานะอันนี้โปรตีนอันนี้นะโปรตีนกินแล้วตดมมนกินแล้วตดก็หอมอีกเออหอมแท้โปรตีนะหอมหมทั้งในทั้งนอกะอาจะภายในเอามาอหมดเอ เม็ดเม็ดหนึ่งกับเม็ดหนึ่งก็ต่อรองกันอีกได้อันยานี่กันยาและเหล้าเม็ดหนึ่งก็เจ็ดขั้นเจ็ดเจ็ดชอบไม่หอนด้านสุขภาพเพื่อมืออ่ะนี่ลงนี่ไมสองเหลืเลยลอยกินแน่ก็เลยว่าอันชื่อให้กินนะเรื่องผมีเงินนี่เอาตัวเม็ดกินแมนยูไม่มีเงินนต่ปั้นไม่เข้าหมอให้มือกว่า่นได้จำเป็นนะนี่นนี้มันน่าร้องหัวใจนี่แหละยาที่ อคนวาดีนะเอาไปยังบ่เคยกินนะเนี่ยว่าอยู่ดีมีแห่งเพื่อสุขภาพก็ล้างสมองคนอื่นล้างสมองคนอื่นในมือจะก้อนติงว่าวสาวนี่ก็ค้ำพันกันเนี่ยเอาเพื้นเนี่ยไมื่ได้หมดแต่สมองเนี่ยแต่น้องเคยนี่ไม่ได้เลยนะอันนี้ผู้จำนายอันนี้กำลังว่าวมื่อเช้าในนึงทุกคนว่าอาการผะเทามันดีขึ้นแล้วฮะเขาว่าไปพอแต่ สุดคำว่านะข่าวนึ่งเป็นการบ,บสบายอาการาเป็นมาคือเก่านะถือว่าอาการก็อย่างที่เห็นนี่แหละต่อไปนี้นะ ใจกาจญยาสันเส